ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะไปดูคลิปพี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจมีผู้ติดตามถึง 170,000 คนรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกงใครที่กำลังหา ID คุ้มๆพร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin แล้วสวยๆราคา ID เริ่มต้นเพียง30 บาทแนะนำเพจนี้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม แล้วกูเอาเซฟิล่าฟาร์มไง <laughs> เอา rune อะไรไปดิจะเกาเวทนี้ถูกแล้วแล้วก็พลังแฝงโอเคประมาณนี้แหละ จริงจังจริงๆเนี่ยกูเล่นจริงเฮ้ยไม่ได้เล่นๆนะเฮ้ย <laughs> อย่าโยนกันละกันทุกคน โหโลไอ้โลผมก็น่ารักมากเลยเว้ย <laughs> ทีมโยนแน่ทีมผมท้อใจแล้วทุกคนเฮ้ยใจเย็น โอเคฮะตอนนี้ก็ไปอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะโอเคเอา <laughs> ก็เอาเป็นว่าสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV นะครับผมนะวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV นะครับผมนะอยู่ใน rank นะครับก็ผมจะเล่นตัวเซเวล่าฟาร์มนะครับผมนะผมไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยนะตัวนี้นะครับไม่เห็นเลยดีกว่านะครับผมนะฮะก็คือตอนที่มันมาแรกๆเนี่ยผมจำได้ว่ามันสามารถที่จะเอามาป่าได้นะครับผมนะฮะก็มันก็ไม่เชิงเอามาป่าได้หรอกก็ฝืนๆเล่นอ่ะประมาณนั้นนะครับผมนะแต่ผมมองว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะครับผมในตัวนี้ คือแบบว่าเอามาตำแหน่ง roam ก็ได้นะครับผมนะตำแหน่ง mage ก็ยังได้นะผมว่าป่านี่ก็ อยู่ที่คนเล่นนะครับผมนะนี่เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าผมจะเล่นไหวหรือเปล่า ทีมจะด่าผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอ้ยเชียเลยแดงกูโดนไม่ได้บ่นไง โอ้โหนี่แหละคือข้อเสียของมันนะครับผมนะก็คือแบบว่า โอ้ยดันโลคือแบบว่าฝั่งตรงข้ามก็จะมาเวทเราเลยนะ โอเคนะระหว่างที่แบบดูผมฟาร์มนะครับผมนะผมก็ขอ tie-in นะผมก่อนกันละกันนะสำหรับใครที่แบบว่าเล่นเกม ROV นะฮะแล้ว ping แล้ว lag นะครับผมนะเดี๋ยวผมมีแอปเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยโคตรเยอะเลย
Let the water flow.
เอาคารี่ โอ้ยเชี่ยโดนหอกอีกโอ้โหโดนถ่ายอีก ตายสวยแรกโอ้โหอย่างนั้นก็แรก <laughs> โอเคนะถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้โอเคเอาว่าสำหรับใครที่ผมเล่นเกม ROV แล้ว ping แล้ว lag นะครับผมนะผมมีแอปผมแนะนำได้เลยนะสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็ลองโหลดมาใช้กันดูได้นะครับผมนะฮะก็ไม่กินพื้นที่นะครับผมนะดีไม่ดียังไงก็ฝากคอมเมนต์ด้วยเนาะ ผมจะออกแบบ ของฟาร์มให้เต็มเลยนะครับผมในนี้อุ้ยโอ้โหไม่โดน เอ้มันฟาร์มลำบากนิดนึงผมว่า ไม่นิดหรอก โคตรยากเลยโอเคผมได้ ulti มาละ เฮ้ยเพื่อนเอาเปล่า เจนเพื่อนเอ้ยเอาเฮียเพื่อนกูอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งใครวะน่ะ เย็นนะใจเย็นนะ เฮ้ย เรียบร้อย โทษเมื่อกี้ไม่จะตีมังกร เอามังกรได้ก่อนมา เฮ้ยระวังนะเวอร์เลตมันขึ้นมาสอง อุ้ยสวยรวบมาสวย เอาเลย เรียบร้อย ulti ตัวนี้ก็มี damage นะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับเอ้ย carry โอ้โหเจี๊ยบแม่งมึงเทต้องทิ้งมาไถกูเพื่ออะไรวะ ผมจะออก damage เลยละกัน เพราะว่าเรามี buff ฟ้าอยู่แล้วนะครับผมนะเรา cooldown น่าจะพออยู่แล้ว เพราะเรามาป่า Boomstick เลยชิ้นต่อไป
Thing that can be passed down.
เอาเปล่าได้ปะ เฮ้ยเฮียมันบวกตายซะบัมเรียบร้อย เมื่อไหร่ป่าจะเกิด เฮ้ยกูเล่นในขนาดนี้มึงจะว่ากูอยู่มึงอคติกูไปละรออยู่นะจ๊ะมึงอะเมื่อไหร่จะเกิดไอ้เหี้ย กูฆ่าไป4 ตัวละมังกรคองกูเอาให้หมด มันจะแขวะผมเนี่ยดูทรงเมื่อกี้ แต่มันลืมดูสกอร์หรือเปล่าพี่ 4-2 แล้วนะมึงเท่าไหร่ เฮ้ยเพื่อน ตายปะสวยเอาไม่ได้คิวเฮ้ยเอาได้นะเอาได้นะ ได้เมียนติ นี่ไงโดดเบ้าไปดิน้อง เสร็จกูเอ้าเฮียไม่ได้คิวสักตัวเลยกู โอ้โหผมเริ่มแรงแล้ว skill หนึ่งผม มันแรงกับการตีปกติด้วยนะครับผมเนี่ยดูดิ เอาไม่เห็นมีเลย มันก็ยังฟาร์มช้าอยู่นะเนี่ยครับไม่ได้ไป เดี๋ยวผมค่อยๆโอ้ยเอาไม่โดนรีบไป Boomstick ผมมาละ มังกรไหมเพื่อนกูเก็บ object ทุกอย่างให้อ่ะตอนเนี้ย เอาโดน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  โอ้นะแจก3แล้ว ไม่เป็นไรหรอกขอแค่อย่าแขวะกูก็พอแค่นั้นแหละตั้งใจเล่นไปน้อง เฮ้ยเฮียกูไม่พันิดสวยเอาได้คิวเฉยเลยได้ไงวะเอาเปล่า เฮ้ยโอ้โหมันโดดหลบเอ้ยมันเดินหลบเอาตายอยู่ดีเอาตายได้ไงวะตีปกติแน่เลยเฮ้ยเพื่อน ตัน เรียบร้อย เชี่ย ไปไหนมึงไปไหนแค่นั้นแหละ ไปไหนแค่นั้นแหละเรียบร้อยเฮีย4 ตัวเลย
Live in the light, just not in those who claim to bring it.
โอ้โห ผมบอกเลยตัวนี้ตัวโคตรน่ารำคาญถ้าไม่ได้ฟรีนะ โหดมากแล้วก็มีสตันด้วยวิ่งเร็วด้วยป่าตึงจัดนี่ไงบอกแล้วอย่าแขวะพี่น้อง อุ้ยฟิกเกอร์มาเลยเหรอป้อมเพื่อน สวยชี้กูจะตายเฮียเทนโคตรแรงเลย มงกุฎเลยแล้วกันเฮ้ยเลนล่าง สลิมอยู่ในพุ่มแน่กูว่าละนั่นไง ทำอะไรจ้าน้องเรียบร้อย เชี่ยโคตรแรงกับ skill ผม เริ่มแรงแล้วว่ะทุกคน อุ้ยที่เลนบนก็เอาเรื่อง stack ผมยังไม่ครบเลย ขอฟาร์มแป๊บนึงได้ไหม โอ้9 kill เลยเหรอผมอะโคตรไว
The most important thing that can be passed down
มงกุฎได้แล้วจังหวะนี้ที่ต่อไปจะก่อนเลย เฮ้ยมา เอาไม่โดน เฮ้ยเพื่อนช่วยอยู่สวย เชี่ยโคตรแรงกับ skill หนึ่ง เฮ้ยมาโคตรแรงเลย
Let the water flow.
ขอฟาร์มก่อนตอนนี้ stack ยังไม่ครบ อันนี้ขนาด stack ยังไม่ครบนะ เฮ้ยเลนบนเอาเปล่า ปิดอะไรเปล่า ทุกคนว่าผมไหวไหมผมว่าตัวละครผมไหวนะ แอบนะเพื่อนเจน
The only constant we have
นั่นไง
change.
อุ้ยเอามันสวนโดดว่าวดีกูเมียนตีน้อง สวยได้คิวเฉยได้คิวได้ไงได้ skill หนึ่งผมว่าปลา โดนปลากูในเจาะ แทบไม่เข้านะทำเล่นไปแต่ถ้าไม่ได้ต่อเรื่อยๆมันคูลดาว3 วิเอง ปลาผมอะ
รวมตัว ฝากดูแลป้อมด้วยเคลียร์คลิปเลนดักที
โอ้ยเจนนะเจนนะ
รวมตัว Magic must serve the right cause.
เฮ้ยไอ้สลิมมันก็ดันแต่บ้านอย่างเดียวเลยว่ะทุกคน
โจมตี
มาแล้วพี่มาแล้วอุ้ย
And wisdom.
ไปไหน บับตายเฮีย โอ้ยแต่เราเสียป้อมโอ้โหไอ้ที่ไม่ก็ดันแต่บ้านอย่างเดียวเลยนะไม่ใช่ อุ้ยได้จากก่อนแล้วเฮ้ยเลนกลางไหวไหมน่ะไหวอยู่ เอาละชิ้นสุดท้ายเราจะออกเลยดิจริงๆผมอยากเอ้ยช่วยเพื่อนก่อน
Let the water flow.
เฮ้ย คลองเพื่อน เอ้า ไอ้เหี้ยกูนึกว่าไหว
ของเราถูกโจมตี
เอ้า โทษก็นึกว่าไหวเมื่อกี้ ทำอะไรไม่ได้เลยขอโทษเอ้ยเอาเปล่ามึงเอากูเปล่าแค่นั้นแหละ เอาเปล่าไหวกูเปล่าน้อง เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนไหวกูเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่ไหวกูเปล่า ไหวกูเปล่า เมียนติน้องไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยตัว
Sea.
ชื่อสุดท้ายผมออกอะไรดีวะทุกคนออก โหเอ้ยออฟดีกว่านะ มันจะได้แบบว่าอติเข้าไปกลางโดนแล้วก็คนเล่นเป็นโกงจังวะเอ้ยแน่นอน ตัวมันโกงผมบอกละ อยู่ที่ทีมด้วยแหละจริงๆถ้าทีมแบบต้นเกมทีมมันไม่ไหวมันก็ไม่ไหวอะ
Water flow.
เฮ้ย โอ้ตายนะตายนะตายนะอุ้ยสวย ตามอยู่ตามอยู่สวยกูตอดโคตรน่ารำคาญนี่ไงได้คิวเฉยเลย
You can't fight the tide.
เหลือใครวะ อ๋อเหลือเมธ ป้อมดึงออกมา
I still believe in the light, just not in those who claim to be.
จบได้ไหมเนี่ยไม่น่าได้นะสลิมจะเกิด สวยโอ้ได้ออฟแล้วเฮ้ยจบได้นี่ตีแต่บ้านเลยเดี๋ยวกูคิวเอง เออ ไอ้เหี้ย เอสุ เอสุ เอสุไอ้เหี้ยไม่ตายสักทีวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันดูดเลือดมันไม่ใช่ดูดเลือดแล้วมันอยู่ในบ่อโอ้ยแย่แล้วไอ้เหี้ยไม่น่าโยนเลย เอ้ยแล้วจบไม่ได้ ได้ป่ะเหลือเอ้ยได้ดีได้ดี คลิปมี ไอ้เอสุแม่งไม่ตายสักทีเอ้ยสวย ไอ้ผมอยากฆ่าเอสุเมื่อกี้แม่งหิว โอ้จะตายจะตายมันเพิ่มเลือดจะตายจะตายมันเพิ่มเลือด โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะก็อย่างที่เห็นนะตัวเซเวล่านะครับผมนะก็หยิบเอามาปัดฝุ่นหน่อยกันละกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นใครเล่นแล้วนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากให้ผมเล่นตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะแบบว่าไม่ตัวแบบตัวที่แบบมันไม่มีใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาเนี่ยวีโร่วีโร่นี่ผมยังไม่มีว่ะแต่จริงๆวีโร่มันตัวมันโกงนะเว้ยแต่ว่ามันไม่มีคนเล่นเพราะตัวมันค่อนข้างน่าเบื่อผมว่า เล่นไม่สนุกอ่ะ โอ้ มัน8 ดาวแล้วว่ะ โอ้คอสคิวฮะ นี่โคตรสวย
We must use our extraordinary powers to help those in need.
โอ้โห โอเคฮะก็บายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย